ผมจะมาสอนแคะปากหม้อแบบขึ้นเกลียวสวยนะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับมือใหม่หรือว่าใครยังทำไม่เก่งเนี่ยเซฟคลิปนี้เก็บไว้ได้เลย ก่อนจะลงแป้งนะครับ ก็คนแป้งเสมอ คนทุกรอบ เทแป้งให้มันอยู่ตรงกลางแล้วไม้กลองเนี่ยกดลงไปนิดนึงแล้วก็ปล่อย แล้วก็เราก็ค่อยหมุน แต่ศูนย์กลางของหม้อเนี่ยต้องได้ก่อนนะ เนี่ยวิธีแคะใช่ไหมครับ แล้วก็วางไส้ไปก่อน แบ่งครึ่งศูนย์กลางใช่ไหมแล้วปาดสังเกตที่มือผมนะ ค่อยๆปาดขึ้นแล้วก็พับ ใช่ไหมแล้วก็ตอนเนี้ยเนี่ยตรงนี้คือจังหวะเกลียวมัน พอได้ขดเกลียวปุ๊บแล้วก็พับขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยง่ายไหม เนี่ยปุ๊บ อย่าทำช้านะครับ ตอนนี้เป็นการสาธิตเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ นะ ในส่วน วิธีของผมเนี่ยจะใช้แค่ปลายนิ้ว ข้อมือนิดหน่อย สังเกตปลายนิ้วนะสำหรับเทคนิคนะมือใหม่และจากคนที่อยากจะเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับ แค่บิดแค่ปลายนิ้วเอง แค่เปลี่ยนแค่ปลายนิ้วเองนี้ ปุ๊บสังเกตนิ้วโป้งนะ ปุ๊บนิ้วโป้งจะคอยขยับนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยจะคอยขยับตลอด ปุ๊บเสร็จแล้ว มันจะแค่ปาดนี้แล้วก็ปาดอย่างนี้ดูมือดูนิ้วดูนิ้วสังเกตที่นิ้ว แค่นี้เองที่จะใช้กัน แล้วก็องศาการตวัดอย่างนี้ไม่มีด้วย เพราะว่าเราใช้แค่นี้เอง แล้วก็ใช้แค่นี้เองนะครับ นี่คือเทคนิคนะ ถ้าใครสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจเม้นไว้ เดี๋ยวผมมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ